ช่างแทนครับผมถามจริงๆทำไมต้องหัวฉีดด้วย
ได้ ทำไมต้องหัวฉีดเหรอ
ใช่คำถามสั้นๆผมอยากรู้แค่นี้
ผมตั้งไว้อ่ะ65แรงม้า
65แรงม้า
ใช่ครับที่ test ไว้ล่าสุดในเครื่องยนต์สเปคเนี้ย
ครับ
มันอยู่ที่ 9.82
แล้วคิดว่าหัวฉีดไปได้ไกลกว่าไหมผมถามจริง
ไกลกว่าครับ
เพราะอะไรฮะ
การจ่ายน้ำมันของหัวฉีดเนี่ย
ครับ
แม่นยำกว่าคาบูเยอะ
อืม
เยอะนี่หมายถึงว่าถ้าเปรียบเทียบเทคโนโลยี
ครับ
ณตอนนี้ กับคาบูนะ เพราะตอนนี้ในการ จ่ายน้ำมันต่อรอบเครื่องยนต์เนี่ย คาบูเนี่ยจะจ่ายร้อยตลอด
อืมเข้าใจละ
เพราะเราบิดคันเร่งเนี่ยมันยกร้อยตลอด
ใช่ฮะบิดสุดเลย
นะ บิดสุดใช่ไหมแต่หัวฉีดเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนเกียร์รอบหล่นปุ๊บ
อ่า ครับ
น้ำมันก็หล่นลงมาตามรอบ
โคตรเร้าใจเลยว่ะ
ต้อนรับปีเสือกับกิจกรรมสุดปัง ตามหาผู้โชคดี ร่วมลุ้นของรางวัลเพียบ อาทิเช่น แคมท่อเดิม ส่งเช้ง ชุดคิส ทากาว เต้บ้านสวน แคมท่อเดิม ส่งเช้ง ชุดคิส ทากาว ช่างเฮงสุพรรณวัยรุ่นป้ายเหลือง แคมท่อเดิม ส่งเช้ง ชุดคิส ทากาว ช่างเสะหมอกรุงเทพ แคมท่อเดิม ส่งเช้ง ชุดคิส ทากาว ชุดคิดฟอร์ซ่า 350 ช่างพัดนครสวรรค์ โชคอัพแกสซี่ วงล้อเอสตรอง ปั๊มเบรมโบฐานดำ ปั๊ม 81 และอื่นๆอีกมากมาย กิจกรรมปังๆแบบนี้เริ่มง่ายๆ ได้ที่ Line @WMXNGO444
อยู่กันที่ปทุมนะครับแล้วก็สวัสดีช่างแทน
สวัสดีครับ
อย่างเป็นทางการ
<laughs>
FC ขอมาตั้งนานละว่านั่นแหละว่าอยากให้มาถ่ายช่างแทนวันนี้มีโอกาสเขาเรียกว่าโอกาสที่ดี โอกาสหนึ่งที่มาอยู่อันนี้อยู่ที่แถวไหนนะฮะ
อำเภอลาดหลุมแก้วครับ
ลาดหลุมแก้ว
ลาดหลุมแก้วก็ อยู่จังหวัดปทุมแต่ว่าโซนทางออก
ครับ
ติด นครปฐมแหละนครปฐมสุพรรณเนี่ยครับ
ตอนนี้เราอยู่กันกับรถที่เรียกว่าเป็นกระแสช่วงหนึ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอะเปิดตัวมา
<laughs> ครับ
ช่างแทนครับผมถามจริงๆทำไมต้องหัวฉีดด้วย
ได้ ทำไมต้องหัวฉีดเหรอ
ใช่คำถามสั้นๆผมอยากรู้แค่นี้
หนึ่งด้วยเครื่องยนต์ 2T บ้านเราเนี่ยสองจังหวะบ้านเรานะ
ครับ
มันเป็นเครื่องยนต์ที่ การทำงาน ของเครื่องยนต์เนี่ย
ครับ
จะมองว่าหยาบ ก็ได้หยาบนี่หมายถึงว่า
อืมอืม
mechanic ควบคุมด้วย mechanic แบบล้วนๆเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
คือระบบมันยังไม่มีพวก ECU เข้ามาเกี่ยวข้องอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
เครื่องยนต์มันจะโดนปรับเปลี่ยนไปในรูปแบบ ของ เขาเรียกว่าไงอ่ะ คือในตัวเครื่องยนต์เองเนี่ย
ครับผม
<coughs> มันจะถูกปรับได้แค่ความรู้สึก ของคนทำ
ครับ
กับคนขับแค่นั้นเอง
อืม
แต่ด้วยข้อมูลที่มันจะต้อง มีให้เราเนี่ย มันเครื่องยนต์มันบอกเราไม่ได้
เข้าใจแล้ว
ซึ่งคนทำเนี่ยจะต้องเป็นคนมองเองว่าเครื่องยนต์มันต้องการอะไร
อ๋อก็คือในรูปแบบเขาเรียกว่าฉบับโบราณ
อ่า อ่า
เขาเรียกว่าเป็นเครื่องยนต์แบบสไตล์แบบโบราณมันจะต่างกัน ซึ่งถ้าปกติรถรุ่นใหม่เราก็จะเสียบกับคอมใช่ไหมแล้วก็จะขึ้นฟ้องว่ารถต้องการอะไร
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ใช่
อ๋ออย่างเช่นที่ผมเห็นในสนามทั่วไปใช่ไหมที่แบบว่าเออไปขี่มาปึ๊บปึ๊บกลับมา
ใช่ ครับ
บอกอ๋อเพิ่มตรงนั้นลดตรงนี้
ใช่ใช่ ซึ่งณตอนเนี้ยที่พัฒนากันไปแบบว่า ในการแข่งขันเลยนะ
ครับ
คือตอนเนี้ยคนขับเนี่ยมีหน้าที่ควบคุมรถไปเองแค่นั้นเอง ซึ่งระยะการเปลี่ยนเกียร์นู่นนี่นั่นอ่ะจะเป็นด้วยระบบ
อ๋อ
GPS หมดละ ครับ
อ๋อเข้าใจแล้ว
ถึงระยะตรงนี้คุณต้องใช้เกียร์ตรงนี้จะควบคุมด้วย controller ที่เป็น controller หมดแล้วเพราะพวกนี้มันจะผ่านแลบ
ครับ
แรงม้าที่ตรงนี้คุณต้องเปลี่ยนเกียร์
อื
แล้วนะ
ม
อะไรเงี้ย
เอาง่ายๆถ้าวงการมอเตอร์สปอร์ตไม่ว่าจะระดับโลกหรือว่าประเทศไทยเนี่ยเขาเป็นอย่างนั้นหมดแล้ว
อืม ใช่
แต่วงการเรื่องของรถสองจังหวะอะไรพวกเนี้ยที่มัน heavy เก่าๆยังทำไม่ได้
ใช่ ยังไม่ได้เพราะว่า
อืม
ยังไม่ได้พัฒนาใช่ครับ
ตามที่อาจารย์ว่า ก็คือทุกอย่างเป็น manual หมด
อืม
การจ่ายคาร์บูเรเตอร์ก็ใช่ไหมฮะทุกๆอย่างก็จะเป็นแบบตามมือตามอะไร
ใช่ครับ ใช่ด้วยความเข้าใจด้วยความเข้าใจของช่างที่ทำของคนที่ทำกับคนขับ
โอเคฮะ อันนี้ก็โดยสรุปก็เลยสุดท้ายก็มาหัวฉีด
อืม ใช่ครับ
ซึ่งหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่าทำเป็นเจ้าแรกไหมอันนี้ก็
ไม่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 ใช่ครับ
ไม่ใช่ไหมฮะโอเค
ก็
แต่อือฮึ
มี ทีมงาน
แนวคิดเนาะ
มีทีมงานมีบางอู่ที่ทำขึ้นมาบ้างแล้วครับก่อนหน้านี้
ครับผม
ครับแต่ส่วนในตัวของผมเนี่ยในตัวผมเนี่ยผมก็ทำให้มัน
ครับ
ให้มันทดลองได้ ทดลองได้ใช้งานได้ติดขัดอะไรเราก็ปรับเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ประมาณนี้
แล้วหัวฉีดที่ ใช้นี่ถือว่าเป็นในรถทั่วไปหรือว่ารถแข่งหรือว่าพิเศษกว่าชาวบ้านไหมครับที่นี่
รถทั่วไปครับรถทั่วไปซึ่ง CC ผมจะใช้ของ
อย่างอย่างเช่นรถอะไรบ้างที่เห็น
Honda ครับ
อืม
เป็นหัวฉีด Honda เนี่ย ที่เลือกใช้ก็คือ
ครับ
มัน ควบคุมเข้ากับกล่อง control ที่ผมใช้ด้วย กล่อง ECU ที่ผมใช้เป็นของ API ครับ
ครับ
เป็นของทาง API ที่เขาสนับสนุนมา
โอเค
ก็
อ๋อ
มาปรับจูน เข้าหาตัวรถแล้วก็
อืม
โดยก่อนหน้านี้เขามีการทำมาแล้วมีการทำมาแล้วนะกล่องอะแต่ว่า
ครับครับ
มันไม่ได้ถูกพัฒนาต่อเพราะว่าทำออกมาแล้วมัน
อ่า
ยังใช้งานไม่ได้
โอเค
ด้วยจุดประสงค์อะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวยังไม่แน่ใจ แต่ผมลองมาปรับแล้วมันเข้าได้กับเครื่องยนต์ของผม
โอเค งั้นแสดงว่าเราต้องปรับเครื่องเข้าหาด้วย ใช่ไหมฮะเนาะ
จริงๆเครื่องยนต์เราต้องตั้ง เขาเรียกว่าอะไร
ไงครับ
ตั้งเขาเรียกว่าตั้งเป้าหมายไว้ก่อนที่เครื่องยนต์สมมติว่าเราต้องการแรงม้าเครื่องยนต์
ครับ
เท่านี้ ใน CC รถเท่านี้ แล้วพวกนี้มัน transfer หากันได้หมด
โอเคครับ
เรื่อง ID เรื่องน้ำมันที่เข้าหัวฉีด
ครับ
เบอร์ที่เข้าน้ำมันที่เข้าไปกี่ซีซีต่อนาทีอะไรเงี้ยครับมัน transfer ออกมาเป็นแรงม้าได้หมดครับ
โอเค
transfer ออกมาได้หมดก็เราจะได้ตัวเลขที่มัน ควรจะเป็นไปได้
ก็คือคิดไว้คิดไว้ตัวเลขประมาณเท่าไหร่ครับช่างแทน
ในตัวนี้ผมที่ผมตั้งไว้อ่ะ65แรงม้า
65แรงม้า
ใช่ครับ
ในพิกัดของซีซีเท่าไหร่ครับ
CC 200ตัวนี้จะอยู่ประมาณ210 cc ครับ
210ซีซีบางคนเขาคงถามเขาวัดอาจจะวัดไม่เป็นถ้าเป็นขนาดลูกสูบเท่าไหร่
ใช่ครับ ลูกสูบตัวนี้เป็น65มิล
อ๋อ65มิล
ใช่ครับ
แล้วก็เพิ่มระยะชัก
ใช่เพิ่มระยะชักเข้าไป
คูณกันก็กลายเป็น200
210
210
ใช่ครับ
โอ้65ม้าอุ๊ยเยอะนะ
<laughs>
ถ้ามองกันในถ้าพูดถึงแรงม้ากับน้ำหนักตัว ในกติกาช่างแทนที่ว่าตัวนี้ลงกติกาเท่าไหร่ถ้ามูว่ามีการแข่งขัน
ใช่ครับ ก็อยู่ใน open ครับ open 2จังหวะ บวกกับ open 4จังหวะ
ก็น่าจะ105มั้งใช่ไหม
105 โลครับก็ อยู่ใน weight นั้นแต่ว่า
ครับ
ก็ยังเป็น weight ในลูก65อยู่
อืม
แต่เราก็ลองทำพิกัดตรงนี้ดูว่ามันจะไปได้แค่ไหน
แล้วคันนี้แบบว่าเคยใช้คาร์บูเรเตอร์มาก่อนไหมฮะ
เคยใช้ครับ
แล้วมีเวลาที่ชัวร์ๆไหมผมอยากฟังนะ
เวลาที่ test ไว้ล่าสุด
ครับ ตอนเป็นคาบูนะ
ในน้ำหนัก ในน้ำหนัก100 110ครับ110กิโล
อ๋อ
ใช่
110
ใช่110กิโลช่างคนรวมรถนะครับ
ได้เท่าไหร่ครับช่าง ครับ
เพราะว่าคนที่ test จะเป็นเจ้าบอลบอลนครนายกเป็นคน test ให้คนขับ
อืม ครับ
ก็เวลาล่าสุดที่ test เป็นคาบูเนี่ยในเครื่องยนต์สเปคเนี้ย
ครับ
มันอยู่ที่ 9.82
อืมเวลาสวยนะ เวลาสวยนะครับ
<laughs>
98 98เพราะว่าส่วนใหญ่พวกประมาณพวก KR ก็ประมาณนี้เนาะ 99
ครับ ครับ
อะไรประมาณเนี้ย98แล้วแต่เนาะ แต่ยอมรับว่ามีเวลาอยู่แล้วก็เลยอยากจะพัฒนาเป็นหัวฉีด
ใช่ครับเพราะว่าผมเก็บสถิติคาบูก่อนที่ถึงต้องใช้คาบูวิ่งก่อน อ่าประเด็นก็คือเป็นอย่างนี้ผมอยากรู้ว่าเครื่องยนต์ในคาบูเนี่ยมันไปได้แค่ไหน
อ๋อเข้าใจแล้วหาเครื่อง ครับ
ครับ ก็เลยต้องใช้คาบูมาเก็บสถิติก่อน
แล้วคิดว่าหัวฉีดไปได้ไกลกว่าไหมผมถามจริง
ไกลกว่าครับ
เพราะอะไรฮะ
หนึ่งก็คือเรื่องการจ่ายน้ำมันของหัวฉีดเนี่ยแม่นยำกว่าคาบูเยอะ
ครับ อืม
เยอะนี่หมายถึงว่าถ้าเปรียบเทียบเทคโนโลยี
ครับ
ณตอนนี้ กับคาบูนะ เพราะตอนนี้ในการ จ่ายน้ำมันต่อรอบเครื่องยนต์เนี่ย คาบูเนี่ยจะจ่ายร้อยตลอด
อืมเข้าใจละ
เพราะเราบิดคันเร่งเนี่ยมันยกร้อยตลอด
ใช่ฮะบิดสุดเลย
นะ บิดสุดใช่ไหมแต่หัวฉีดเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนเกียร์รอบหล่นปุ๊บ
อ่า ครับ
น้ำมันก็หล่นลงมาตามรอบ
อ๋อถ้าเป็นกราฟก็ไปพร้อมๆกัน
ใช่ครับ แล้วเวลากราฟที่หัวฉีดมันไต่มันจะไต่แบบ
อืม
สวยสวยงามกว่าเพราะคาบูมันจะไต่แบบ ช่วงเปลี่ยนเกียร์มันจะเป็น cycle เป็นแบบ เป็นขั้นบันได
แต่ถ้าเป็นหัวฉีดก็จะไหลปื้ดขึ้นไปเลย
เป็นหัวฉีดมันก็จะ smooth แบบเป็น linear ขึ้นไปเลย
ก็ถ้าบางคนเข้าใจก็เอาง่ายๆก็เหมือน dyno test พวกรถยนต์นั่นแหละใช่ไหมที่แบบมันไหลปื้ดขึ้นไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นรถไฟฟ้าก็จะได้มาตั้งแต่บนเลยใช่ไหมฮะแต่ข้างบนเลย
ใช่มันบนอย่างหรอก ไฟฟ้ามันจ
มาเลยใช่ไหมฮะ
ะ บนมาเลยครับ
ครับแล้ว
แล้วก็ไปลงที่ตรงไหนค่อยว่ากันอืม
อื มอันนี้ก็เป็นหลักการที่ในการทำงานของเครื่องยนต์อะไรพวกนี้
ใช่
ส่วนหัวฉีดตัวนี้ก็อาจจะยังไม่100%ใช่ไหมช่างแทนหรือว่าไง
ก็ในระบบหัวฉีดการควบคุมเนี่ยครับถือว่าใกล้เคียงและเหลือแค่ระบบน้ำมันที่ผมจะต้อง
ครับ
control แรงดันน้ำมันให้มันคงที่มากกว่านี้ครับ
อืม เพราะว่า
ด้วย regulate ในนี้ regulate ผมยังเป็นตัวทดลองอยู่
อ๋อ regulate
ใช่ครับ
เป็นตัวควบคุม
ใช่ครับควบคุมแรงดันใช่
แรงดัน เพราะว่าผมที่ผมยิงแบบเมื่อกี้ไปว่ายังไม่สมบูรณ์เพราะว่าผมเห็นหลายๆคนก็ยังทำไม่ได้กัน อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะแต่ว่า
<laughs> ครับ
ก็ในตามความจริงเพราะว่าหนึ่งเลยคือมันยังดูใหม่สำหรับรถ2จังหวะมาก
อ่า
ถ้าพูดถึงช่างในประเทศไทยตอนนี้นับหัวได้เลยนะที่ทำ แล้วถ้าจะเอามาวิ่งจริงอย่างช่างแทนก็น้อย
<laughs>
ใช่ไหมฮะ
ครับ
นั้นแสดงว่าเป้าหมายช่างแทนนี้ต้องเห็นเลข9ให้ได้ ใน อนาคตคิดว่าไงบ้าง
เลขเก้า หมายถึงตอนนี้หัวฉีดอ่ะ
หัวฉีด
มันวิ่งได้แล้วครับ
เอ้าเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับมันวิ่งได้แล้วนี่หมายถึงว่าใน
เอ้า ฮะ
แรงใน dyno นะที่ผม test แรงม้าออกมานะ
โอเค
อ่า <coughs> คือตอนที่เป็นคาบูเนี่ยมันจะได้แรงม้าอยู่ประมาณหนึ่ง
ครับ
ครับแล้วก็ผมเปลี่ยนเป็นระบบหัวฉีดเนี่ยแรงม้าที่เกิดขึ้นมาอีกเนี่ยมันเพิ่มมาอีก5ม้า
โอ้ย
ครับ
จากคาร์บูเรเตอร์นะเป็น5แรงม้า
ครับ ใช่
โอ้ย5แรงม้านี่สำคัญนะฮะ ผมว่าน่าจะ
<laughs> 5แรงม้าถ้าเทียบกับใน body รถเบาเนี่ยถือว่าสำคัญมากครับเพราะ
คิดว่าถึง3จุดไหมในเอาตรงๆเลย
สอง ในการประเมินของผม2แรงม้า2แรงม้าเท่ากับ 0.5 วิครับ
ประมาณ2แรงม้า6 ถ้าเป็น6ก็2วิประมาณเกือบ2เกือบ0เกือบ
ครับ ครับ
0.2
ใช่ครับ
อ๋อ เฮ้ยแรงนะ ถ้าเป็นในวงการ
<laughs>
drag ผมบอกเลยว่าไอ้0จุดเนี่ยตัวดีเลยช่างแทน
ใช่ครับ
อย่างบางคนเขาบอกวิ่งไม่ต่างกันหรอกต่างกัน 0.1 วิ
ใช่
ถ้าระยะจริงนี่ห่างกันไหมฮะตัวรถ
ห่างครับ
ห่างมากเลยเนาะผมว่า
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าในรอบแรงม้าที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
อัตราสิ้นเปลืองเพราะว่าบางคนอยากรู้ว่าคาบูกับ
อ๋อ
อ่า
เขาอยากถามเรื่องอัตราสิ้นเปลืองบ้างช่างแทน
อัตราสิ้นเปลืองเหรอ
กินกว่าคาบูไหมหรือว่าคาบูกินกว่า
คือ ถ้าผมมองนะในคาบูอ่ะ กินเยอะกว่า กินอ่ะอาจจะเท่ากัน
อืม
แต่ คาบูพ่นทิ้งเยอะกว่า
ก็100%
พ่นทิ้งออกเยอะกว่า
อืม
ในรอบที่ลีดปิดแต
โอเค่
คาบูยังยกอยู่
อ๋อเข้าใจแล้วฮะ
อ่า คือมันเป็นพวกนี้มันมีแรงดัน back อยู่แล้ว
ครับ
เวลามัน back กิน back คายไม่ทันอะไรเงี้ยครับมันจะพ่นออก
โอเค
เพราะว่าดูดเข้ากับพ่นออกมันเป็นทางเดียวกัน
อืม
คาบูนะทางเดินอากาศเป็นทางเดียวกัน
ครับผม
ถ้ามันพ่นออกก็คือการสิ้นเปลืองของคาบูเนี่ยมันมองไปในทางที่แบบว่ากินไม่หมด
อืม
กินไม่หมดมากกว่าจะดูมองว่าเปลืองนิดๆเปลืองกว่า
อืม
แต่ถ้าเป็นหัวฉีดปุ๊บเราจะจ่ายตรงรอบ จ่ายตรงรอบถ้าหลีดไม่เปิดก็ไม่จ่าย
ครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นหลักการง่ายๆก็ถ้าใครเคยดูโฆษณาของพวก Honda นะฮะที่เขาเปลี่ยนจากรุ่นคาบูเป็นรุ่นหัวฉีดเขาก็จะเคลมว่ารถประหยัดกว่าอะไรประมาณนี้ก็เหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับเป็น FI ใช่ครับใช่ หลักการเดียวกันครับ
จะยอมรับเลยว่า ในช่างแทนนี่ในอู่ตรงเนี้ยอันนี้ผมอยู่อู่เหมือนเป็นบ้านด้วย
<laughs> บ้านครับเมื่อก่อนเป็นบ้านเก่าก็ โครงการก็จะสร้างโกดังใหม่ครับออกไปอีก
ครับ
ตอนนี้รอการขยับขยายตัวบ้านไปปลูกที่อื่น
ผมรู้สึกแบบชอบ
<laughs>
feeling ประมาณเนี้ยเพราะว่าหนึ่งเลยคือมันเหมือนได้อยู่บ้านด้วยแล้วก็
ใช่ใช่ใช่ครับ
บรรยากาศดีช่างแทนนี่ให้ความใส่ใจกับเรื่องของทรงไม่แพ้เครื่องยนต์ใช่ไหม
ไม่แพ้ครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยทำรถมาเนี่ยเครื่องยนต์ไม่ได้ปรับ
ครับ
แต่ทรงรถปรับไปตลอดเวลาลงไปเรื่อย
อ๋อเฮ้ยจริงเหรอเครื่องตัวเดิม
ใช่ครับ เครื่องเดิม
แต่ปรับทรงใหม่
ใช่ อย่าง KR สมัยก่อน130โลถังเดิม
ครับ
ในถังเดิม
ครับ
วิ่งกันอยู่11 10ปลายๆอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็มาเปลี่ยนมาเป็นถังเล็กถังปาดถังย่ออะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
โดยที่เครื่องยนต์ก็ยังอยู่ใน step เดิมช่วงชักเดิมอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็เวลาก็ลงมาประมาณ 0.3 0.5 วิอะไรเงี้ย
อุ้ย โคตรเยอะเลยนะท่านผู้ชมเยอะมากนะช่าง
เยอะ <laughs> จาก 10.9 ลงมา 10.6
นั่นแสดงว่าหนึ่งเลยคือเรื่องทรงแล้วช่างแทนมองว่าแอโร่นี่ก็โคตรสำคัญเลยเนาะ
สำคัญครับเพราะว่า
ใช่ไหม
ทุกส่วนประกอบอะครับเรื่องแอโร่เนี่ยมีผลต่
ครับ
อเครื่องยนต์ต่
อืม
อรถมาก เพราะทุกอย่างมันเราวิ่งไปด้วยความเร็วเนี่ยมันปะทะหมดอะครับ
ครับ ทุกส่วนของตัวรถ
ใช่ทุกส่วนของตัวรถมันจะปะทะหมด เราก็ต้องมองให้ออกว่าตรงไหนที่มันควรจะ
อืม
แต่บางอย่างก็ไม่ควรจะลดมัน
ครับ อ๋อผมเข้าใจละ
อืมอืม
บางคนเขาจะเน้นถ้าถามว่าให้ทำรถแรงก็เขาจะเอาแต่เครื่องยนต์อย่างเดียว แต่จริงๆมันไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
องค์ประกอบหลายอย่างที่ช่างแทนพูดเมื่อกี้ก็หวังว่าน่าจะหลายๆคนดูนะครับท่านผู้ชมอาจจะ
ใช่ครับ <laughs>
นำความเขาเรียกว่าอะไรนะทัศนคติช่างแทนเอาไปใช้ดูว่า
ใช่ครับ
อย่าไม่ควรทำแต่เครื่องอย่างเดียว
ใช่ครับเพราะว่า
ปรับทรงด้วย
เรื่องทรงเรื่องท่านั่งเรื่องการขับขี่สำคัญครับเพราะว่าทำยังไงก็ได้ให้คนขี่ขี่ง่ายที่สุด
แล้วก็ปลอดภัยใช่ไหม
ปลอดภัยขี่ง่ายคุมรถง่ายตรงนี้แหละครับ มันก็จะมีเวลา
อืม ครับ
ของตัวรถให้เราเห็นแหละ
แต่บางคนเขามองว่าไอ้รถแบบทรงนี้สไตล์นี้เขาว่าอันตรายนี่มันหรือว่าช่างแทนมองว่าถ้าเซตดีๆมันก็ปลอดภัยใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่ารถเนี่ยมันอยู่ที่การเซต
ผม อืม
อยู่ที่การเซตการตั้งทรง
ครับ
พวกเนี้ยครับเรื่องระบบห้ามเบรกก็สำคัญ
ครับ
ห้ามล้ออะไรพวกเนี้ยครับก็ควรจะ ใช้ ของมาตรฐานหน่อยใช่ครับเพราะว่ารถมีความเร็ว
แท้ๆเนาะ ไม่
รถมีความเร็วกว่าเมื่อก่อน
ครับ
เมื่อก่อนรถอาจจะเร็ว
อ่าใช่
เพราะว่า ในระยะทางที่มันไม่ได้กำหนดอะไรมากมันรถไปด้วยความเร็วต่อเนื่องเรื่อยๆมันก็อาจจะเร็วกว่านี้ก็มี
ครับ อื ม ครับ
ครับแต่ว่าแต่ระยะทางมันยาวกว่านี้แต่อันเนี้ย
อ๋อเข้าใจแล้ว
เราใช้ระยะทางที่สั้นลงแต่ความเร็วเท่าเดิมอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เหมือนลดเวลาลงแต่ความเร็วมันอาจจะอยู่เท่าเดิมก็ได้อ่า
ครับใช่ ก็เป็นข้อสงสัยบางคนเขาบอกว่าสมัยก่อนสมัยนี้อาจจะไม่ต่างกันมากเนาะแต่เขาเรียกว่ามันไวขึ้นแต่ความเร็วก็อาจจะเท่าเดิม
ใช่ครับ อ่า ความเร็วอาจจะเท่าเดิม
อันนี้ที่ช่างแทนเขาสื่อนะครับ
อืมอืม
ส่วนคันนี้ถ้าเป็นในเรื่องของหัวฉีดนี่ใช้ผมถามเจาะเลยหัวฉีดกับคาบูอันไหนประหยัดกว่ากัน
โฮชิครับ
ในการลงเงินนะ ลงเงินเข้าไปในเครื่องหัวฉีดกับคาบู
ใช่ ใช่ คาบูลูกหนึ่งถ้าซื้อเนี่ยเราซื้อคาบูใหญ่ลูกหนึ่ง13,000
เอ้า
15,000
โห
ต่อลูกคาบูแท้นะ
หนักนะ
อ่า ระบบหัวฉีดชุดหนึ่งเนี่ยที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ครับ
ครับ
ตัวเรือนเนี่ย1,000 กว่าบาท เรือน CBR 250ที่ผมใช้นะ
อ่า
ตัวนี้อยู่ประมาณ1,800
ครับ
หัวฉีดหัวละ100 กว่าบาท
แค่100 กว่าบาท
ใช่ครับ
อ๋อลืมไปมันเป็นของ Honda นี่
ใช่ครับ
Honda เขาขึ้นชื่อเรื่องอะไรถูก
ใช่ครับ
เพราะว่าทุกคนเขาจะได้แบบเนาะ
Honda Forza เนี่ยครับที่ผมใช้
อ๋อ
หรืออาจจะใช้ลิ้น Forza ก็ได้
งั้นผมตีไปเลขกลมๆได้ไหมประมาณ5,000เอาอยู่ไหม
5,000ผมตีไว้ประมาณที่ผมคือประมาณ8,000 8,000นี่รวมระบบน้ำมันระบบปั๊มติ๊ก regulate
อ๋อ ก็ประหยัดไปมากกว่าก็5-6,000เลยนะ
ใช่ครับ
ประมาณนี้บางคนใช้คาบู20,000นู่น
ใช่
ใช่ไหมบางคนใช้แพง
ใช่ อย่างคาบูนอกเล็กตอนอะไรเงี้ยครับมันก็20,000
อ
ปืลาย
ม อันนี้ก็เป็นนั่นแหละถามแบบง่ายๆเผื่อมีคนอยากจะลองมาหัวฉีดดู
<laughs> ใช่ครับ
เจ้านายคิดว่ามันไปได้อีกไกลไหมถามตรง
ไกลครับไกลครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าเราสามารถคือตอนนี้ผมพัฒนาอยู่
ๆอืม
พัฒนาให้ระบบ จุดระเบิด
ครับ
ระบบจุดระเบิดเนี่ยมันสามารถควบคู่ไปกับระบบจ่ายน้ำมัน ก็คือให้มันสามารถอยู่ในกล่องเดียวกันได้
โอเค
โดยที่มันทำงานได้สมบูรณ์นะ
ครับ
เพราะตอนนี้ผมพยายามถ่ายข้อมูลหากันอยู่ ให้มันได้ตัวเลขเพราะตอนนี้ระบบไฟผมคิดว่าผมน่าจะจบ
แล้วถ้าหาห่ัวฉีดจบแล้วช่างแทนทำไงดีผมอยากลองได้ไหมมีแบบ
เหลือแค
มีแบบมา
ได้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 มีครับเพราะว่า
เอามาลองดีไหมเนาะ เนาะน่าสนใจอะเนี่ย
ตอนนี้ผม adapt จา
ครับ
ก จุดระเบิด
ครับ
ของ Honda เนี่ย
อืม
Honda มันจะมีติ่งจุดระเบิด
โอเค
ติ่งหนึ่งประมาณ30องศา
ครับ
แต่ผมเนี่ยย้ายตรงเนี้ยออกไปเลย แล้วผมก็มาใช้แถบแดดปกติซึ่งเป็นแถบลายเดียว ลายเดียวของแดดเลยใช้ลายเดียวกันเลย
ครับ โอเคฮะ
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องของ วันข้างหน้าถ้าช่างแทนทำอะไรลงตัวเดี๋ยวผมอาจจะได้ซื้อไปลองน่าสนใจนะฮะ
<laughs> ได้ ได้ได้
มีอยากจะจำหน่ายนิดนึงใช่ไหมผมว่าอยากจะลองอ่ะ
<laughs> ก็ลองรอตอนนี้ก็คือมีโปรเจกต์ครับเพราะว่าก็
สักครั้งหนึ่ง อื ม
พัฒนาไปก่อนเดี๋ยวถ้ามัน ได้ตัวเลขที่เราเป็นที่น่าพอใจแล้วคือตอนนี้กราฟน้ำมันถ้าผมได้กราฟน้ำมันขึ้นมาได้กราฟหนึ่งนะในเครื่องยนต์ซีซีเท่านี้
ครับ
กราฟน้ำมันผมได้มากราฟหนึ่งจะเปลี่ยนน้ำมันเป็นน้ำมันอะไรก็ได้
โอเคผมอยากเติม91
<laughs> ได้หมดครับ
E20
E85 อะไรได้หมดครับ
โอ้โหน่าเล่นไม่ต้องออกเทนแพง
ใช่ครับเพราะว่า กราฟน้ำมันมันจะไปทิศทางเดียวกัน
ๆแวะได้ทุกปั๊ม
ไปได้ทุกปั๊มครับ
โอ้โหไม่ต้องมีรถตู้แบกไปแล้ว
ใช่
เฮ้ยน่าเล่นน่าเล่นอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้นะท่านผู้ชม
ใช่
ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็คุยกันคร่าวๆเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ไปซ้อมไปอะไรผมไปด้วยได้ไหม
ครับ
A few moments later.
ได้
เรากำลังจะติดเครื่องนะครับ ไอ้ได้ยินเสียงปะ อันนี้คือเสียงอะไรครับช่างแทนคุ้นๆ
ปั๊มติ๊กปั๊มติ๊ก
<laughs>
ปั๊มน้ำมัน
วีดเลยนะฮะ
<laughs>
ถ้าเป็นรถเวฟไม่ได้ยินประจำเลยเนาะ เอาละครับ open หัวฉีดนะฮะ by แก้ว โอเค ต้องวอร์ม
ตัวนี้มันจะมีสองหัวฉีด
ก็ไหนลองอธิบายการทำงานท่านผู้ชมหน่อยฮะดูดน้ำมันเข้ามาครับแล้วไงต่อฮะ
ครับน้ำมันก็มาผ่าน
ครับ
regulate จะมี น้ำมันที่เราจะใช้ควบคุมแรงดัน
ครับ
ก็จะมีสายนี้ควบคุมแรงดันไปหัวฉีด
โอเค
แล้วก็สายนี้จะเป็น return ครับ
อ๋อไปกลับ
เป็นน้ำมันกลับ เป็นน้ำมันกลับ
พอไปที่หัวฉีดปั๊บหัวฉีดก็สั่ง
หัวฉีด ก็จะแยกครับใช้แรงดันเดียวกัน
ครับ
แรงดันน้ำมันเดียวกันที่เราคุมไว้ก็จะแยก1 2
โอเคฮะ ลองเลยครับลองเร่งเลย โอเคฮะ ประมาณนี้
มันจะเหลือ เรื่องแรงดันหน่อย
ครับ
ที่ตอนนี้ผมยังคุมแรงดันไม่ได้
เดี๋ยวเรามาถ่ายให้ท่านผู้ชมดูหน่อย อันนี้คือตัววัดแรงดันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เป็นเกจวัด
ใช่ใช่ คือตอนนี้ ผมยังคุมแรงดันได้ไม่เสถียร มันก็เลยจะมีอาการแบบน้ำมันท่วมนู่นนี่นั่นหน่อย
อ๋อ เข้าใจแล้วฮะ จะดับแล้วฮะ อ๋อ โอเค นี่ก็ ปิดปั๊มหัวฉีดปั๊มติ๊กใช่ไหมฮะประมาณนี้อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า
<laughs>
ให้ฟังซุ้มเสียงของตัวหัวฉีดนะครับที่ช่างแทนอธิบายก็ ไอเรื่องปัญหาคือตัวนี้
ใช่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 
ไอตัว regulate ที่ยังแบบว่าไม่เสถียรพอ
ใช่ครับเพราะว่า ถ้าเป็นน้ำมัน E85
ครับ
หรือน้ำมันทั่วไปเนี่ยมันอาจจะไม่มีปัญหา เพราะว่าตอนนี้ผมลองใช้ออกเทน
ครับ
แล้วก็ลองเปลี่ยนมาใช้ Q16 ดู
ครับ
ในการจูนนะครับ
อ๋อ
ในการจูนเพราะว่าเราอยากเปรียบเทียบในแรงม้าของน้ำมันด้วยว่ามันปรับเปลี่ยนไปได้แค่ไหน
แต่ถือว่าใกล้ๆแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ถ้า เป็น 100% ก็เท่าไหร่ดี
ตอนนี้ผมตีให้ประมาณ 80% เนี่ยผมว่าถ้าลงพื้นนะคือใกล้เคียง
อืม
ใกล้เคียงคาบูครับ แต่ถ้าน้ำมันเรา คุมได้
ครับ
คือตอนเนี้ยปั๊มติ๊กผมแรงดันมันสูง ผมเลือกใช้ปั๊มติ๊กรถยนต์
ครับ
ใช่ครับ
ประมาณนี้
ปั๊มติ๊กรถยนต์ของ Honda Jazz
ครับ
มันก็เลยสร้างแรงดันสูงมาแล้วมาเจอ regulate
ครับ
ที่ อาจ
ขอรถเล็กอ่ะ
จะรับไม่ไหวตัวมันเล็ก
ใช่ไหมฮะขอรถเล็กนั่นแหละรถบ้านธรรมดา
ใช่ครับ มันอาจจะรับไม่ไหวก็ ทำให้มีปัญหาเพราะว่ามันมีปัญหาตั้งแต่บนไดโน่แล้วผมคุมแรงดันไม่ได้
ครับ โอเค
อืม
นี่ก็เป็นหวังว่าน่าจะเป็นการขับเคลื่อนวงการเขาเรียกว่ารถ2จังหวะนะครับเป็นหัวฉีด PGM-FI ใช้คำนี้จะกับ
<laughs>
Honda เป็นสปอนเซอร์เลย คือก็ขอบคุณช่างแทนแล้วก่อนจากกันไปช่างแทนเคยกล่าวกับผมไว้ว่าจะทำ NSR
ใช่ครับ
ทำจริงหรือยัง
ทำแล้วครับ
ทำแล้วเหรอฮะ
ใช่ก็ตอนนี้ body ทรงเสร็จแล้วก็เหลือแค่เก็บรายละเอียดกับ ในชุดของเบรกชุดอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
ครับ
ผมถามจริงๆครับคิดว่าสู้พวกคาวาได้ไหม Honda เนี่ย
Honda เนี่ย
ใช่ทิ้งท้ายไว้หน่อย
ในตัวเครื่องยนต์เนี่ยครับ
สั้นๆนะสรุปเลย
ในตัวเครื่องยนต์ของ Honda เนี่ย มันมีความพิเศษของมันอยู่แล้ว ในตัวซึ่งใน standard ด้วยกันเครื่องยนต์ Honda ก็จะมีความพิเศษของมันอยู่
โอเค
เพราะว่าเราเทียบใน standard รถ circuit เลยมันสู้กันได้
ใช่
ครับเราดูแค่นั้นเอง เพราะว่าถ้ามา modify ด้วยตอง
ประมาณนี้
modify ด้วยกันเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องไปในทิศทางเดียวกันได้
โอเคเดี๋ยวก็รอดูผมจะขึ้นรูปให้ดูนะว่าทรงเป็นประมาณไหนนะครับก็รอผลงานช่างแทนนะอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็อาจจะทำยามาฮ่าด้วย
<laughs>
ก็ว่ากันแต่
ใช่ครับยามาฮ่าเคยทำไว้ก่อนหน้านี้แต่ก็
ครับ
พักโปรเจกต์ไว้แป๊บหนึ่งกำ
<laughs>
ลังปรับเครื่องยนต์ใหม่
รอดูกันไปนะครับสำหรับท้ายลาดหลุมแก้วนะครับขอบคุณช่างแทนเดี๋ยวมีโอกาสผมอยากไปถ่ายคันนี้ได้ไหม
ครับ <laughs> ครับได้ครับได้ได้ใช่
โอเคฮะเดี๋ยวก็นั่นแหละเดี๋ยวจะถ่ายคันนี้ให้ดูแล้วก็ ADR ด้วยนะครับ
ครับ
งั้นขอบคุณช่างแทนนะวันนี้เนาะขอบคุณมากนะครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝากด้วยนะครับแทนลาดหลุมแก้วครับ
ใครเหรอ โคตรเซียน